เอเลชาแนลสวัสดีค่ะ พี่น้องเข้ามือนี้เฮาอยู่มือสุดท้ายนะคะพี่น้องมือสุดท้ายอยู่เขาค้อเฮาสิเดินทางกลับไปทำงานกันแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงทุ่งมาร์กาเร็ตนะคะ ทุ่งมาร์กาเร็ตนะคะ ตอนนี้รถบีเอ็มมาถึงก่อนค่ะเอเป็นคนขับเนาะค่ะพี่น้อง คนขับรถตู้เป็นไอ้หนุ่มนะคะ รอบนี้เอ่อน้องนาริตานะคะ กลับไปกับป้าแจ๋วแล้วนะคะก็เลยแยกกันแล้วค่ะพี่น้องแยกกันอยู่โรงแรมเขาก็เลย มาหากินข้าวแล้วค่ะมาเที่ยวต่อนะคะ ตอนนี้อยู่ทุ่งมาร์กาเร็ตนะคะ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งค่ะพี่น้อง
เดินน้ำใหม่จับตรงๆหน่อยเนาะ
นี่นะคะ ค่าเข้าชมนะคะ คนละหกสิบบาทนะคะ พี่น้องกันผู้ใดมาค่ะเข้าชมคนละหกสิบบาท เดี๋ยวตอนนี้รอรถตู้มาถึงนะคะ เพราะว่ากล้องใหญ่กับน้องตุ้ยนะคะ เดี๋ยวน้องตุ้ยรอถ่ายรูปให้ค่ะ เดี๋ยวน้องตุ้ยมาถ่ายรูปให้ค่ะ เป็นแลนด์มาร์กนะคะ พี่น้องแลนด์มาร์กของเขาค้อมีมีมีโซนตรงนี้แล้วก็โซนข้างหลังก็มีอีกนะคะ ดอกไม้สวนดอกไม้โอเคนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ เด็กดอยค่ะเอาเด็กดอยมาปล่อยค่ะ
เด็กดอยค่ะพี่
เอาเด็กดอยมาปล่อยค่ะ
เสื้อสู้ให้ลูกสาว
เปลี่ยนสูตรกันในรถเลยนะคะ พี่น้องอัดเที่ยวไปน้ำซื้อสูตรไปน้ำขจอดตลอดทางค่ะไปน้ำตาลอุ้ยเอามันคือ <laughs> เรียกว่าไล่ไข่กันเนาะสองคน เอาไว้ซื้อสองตัวแม่นบ่
เสื้อซื้อสองตัวตัวหนึงเป็นกางเกง
ยืมเงิน
บอกให้เอเอายูเอบ่เอาพี่น้อง บอกว่าให้ใส่กระโปรงแหน่ถ่ายรูปให้เบิ่งเป็นบุญตาแหน่ FC สิเด้
โอ้ยเอาหมดไปหลายรอบแล้ว
บอกแบบว่าใส่แบบบ่แม่นแสดงแหม
อืม
อุ้ยน่ารักเห็นไหมน้องมาแรงมาน้ำตาลจะไปถ่ายรูปกับดอกไม้สีเขียว
อืม เอิ้นว่าต้นนี้ยังบ่เพิ่นน้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ ตอนนี้กำลังจัดแต่งสถานที่อยู่นะคะว่าเราสิไปเอามุมไหนพี่น้องมาพายางไปเบิ่งอู้อู้ลานจอดรถนะคะ นี่เป็นลานจอดรถนะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง อันนี้คือด้านหน้านะคะ ที่เฮาให้เบิ่งเมื่อกี้คือด้านหลัง อันนี้คือด้านหน้านะคะ ที่รถแล่นอยู่พุ่นนะพี่น้อง รถวิ่งอยู่นะคะอันนี้คือภาพบรรยากาศมองจากมุมสูงนะคะ
มาครับอีกครับอีก
อู้สวยไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวจะครู่จะพาไปเอ่อสัมภาษณ์คนขับนะคะ เขารู้สึกยังไงเขาขับขึ้นเขานะคะ
ชิวๆครับ
นี่เหยียบวืดเลยเนาะ
แต่ว่าเราจะไม่ชิวตรงคือคันข้างหน้า ถ้าเขาไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เราจะเสียวมาก
โอ้จิตไหลตามเมาเนาะ
เพราะเมื่อเมื่อ เพราะเมื่อกี้เห็นชัดเจนเลยมีการเข้าเกียร์ถอยนะครับ
เย่
ไม่รู้หลง
ว้ายว้ายว้าย
หลงยังไงไม่รู้
รถอันอันอันนี้มันวะ
ตกใจมากเลยเมื่อกี้อะ
โอ้ใครจะมาก่อนระวังนะเด้อพี่น้องบบ้านเขามีรถรับส่งอยู่เด้อ
คือ อย่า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 ขี่จอด่าเขานะครับบ่เป็นเรื่องม่วนเด้อบอกให้ก่อน
อืม
มันสูงนะครับ มันสูง
แม่นคัน คันผู้ใดบ่มั่นใจก็เอาเพิ่นมีรถรับส่งอยู่เด้พี่น้อง
แม่นครับ
จอดไว้ข้างล่างนะคะจอดข้างล่างตรงนู้นนะคะ จอดข้างล่างตรงนู้นแล้วก็จะมีรถรับส่งขึ้นมานะคะ
บอกกันเลยว่า
ถ้าบ่เคยขับขึ้นนะคะ
ถ้าถ้าบ่ชินอย่าเฮ็ดนะครับ อันตรายไม่ใช่เรื่องเล่นนะนี่
อ่าโอเค เราเดินตามผู้สื่อข่าวนะคะ ตอนนี้ต้องเดินตามผู้สื่อข่าวอยู่ค่ะ เราเช้าสิบ่พลาดทุกเหตุการณ์
เจ้าของเฮงเฮงไปตั้ง
อันค่าได้ได้คลิปพี่น้องสีมื่นตายแล้วนี่มันมันสั้นเด้พี่น้องคุณนะคะ
โอ้มันสั้นนะ
แม่ให้กับข้อกระดูกกระดูกข้อพอดีอยู่
เออแมน
แม่ถ้าถ้าถ้าให้มันสีมื่นได้นี่แม่
นี่ไงถนนทางนี้นะคะ ทางนี้ค่ะ
เอาทางนี้ค่ะเตี้ยตามพิมพ์ถัดไปนี้ไปนะคะ แม่แม่แม่
สิสิ้นสีบแถวนี้บ่ได้เลย
โอ้ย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 เดี๋ยวเด้ออีกข่าวเด้อไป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 นั่น
คุณคุณถาปณีได้สิ้นลมได้จากไป คุณถาปณีได้จากไปอย่างสงบ
อย่าฝ่าไปแม่ประวัติหลายมันพ่อบ่
เดินไปก่อนเลยหนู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 ยืนข้างหน้าเป็นกำบังให้อะ
มาสัน เอาสัน
จะได้เวลาล้มจะได้
อืมจับมาสันแม่
สวยนะจ้าสวย
ฮู้แม่ค้าไม่จูนเห็นแต่ขี้โพค่ะพี่น้องขี้โพไม่จูนก็เห็นบ่ค่ะฮู้นี่นะคะ เป็นแลนด์มาร์กเลยเด้อพี่น้อง
สวยไหมจ๊ะ
แม่แม่แม่คือว่ายัง
เออเออลืมเข้า
คือแตกแถวแม่ มันเบี้ยนี่ให้ยางพี่น้องมีอีทบอกโอ้มองนี่ยังสูง โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวดูค่อยดูต่อนะคะ ทางมันสั้นค่ะ ขออนุญาตยางก่อนนะคะ นี่นะคะพี่น้องบรรยากาศของการถ่ายสั่งกล่อง
เซนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเมื่อคืนปาร์ตี้หนัก
เวลา
ปวดหัว
สาวถอดเกือบยาง นี่นะคะ ตากล้องเราก็ทำงานหนักนิดนึงนะคะ ช่างแบบนายแบบก็มีสวยบ้างกับไม่สวยบ้างนะคะ นี่ก็สวยค่ะ
อุ้ย
สวยค่ะ
จะตกลงตรงนั้นเด้อ
อุ้ยสวยสวยสวยมาก
คู่นี้ค่ะก็มุงค่ะพี่น้องมุมมุมไหนกับว่าแล้วนี่
อย่าอย่าให้เห็นพุงนะคะ จบนะอย่าให้เห็นพุง
เพราะแม่นว่าเห็นพุ่งอยู่แล้ว แล้วระวังมันจะคลายนะ
แม่แม่แม่มันจิกิ่งจกนั่น
หนึ่งสองสามสอง
ขาซ้ายเพิ่นน่ะนะ
อาที่เธอ
หนึ่ง
เออเออเออเชิดเชิดออกไปพุ่นเออเชิดออกไป เออ
บุญแต้งบ่นี่ บุญแต้งพี่
บ่แม่นนางเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้ไงก็เลยบอกให้นางเชิดไปจั่งซี้หรือสิเอาแบบเมื่อคืนนี่
โอ๊ยเอา
หรือสิเอาแบบเมื่อคืนนี่
มันคือสร้างเด้
no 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 อันนี้ไม่ดี
อุ้ยเลิศนะท้องน่ะเก็บให้หน่อยนะ
ว่าล่ะ
ไม่เห็นแม่ก็พูดไปไม่มีท้องหรอก
เออสั่งภาพครับเมียได้บ่นี่
ไหนมา
รอยยิ้มที่สดใส
อืมที่ร่าเริง
ฉันนึกว่าร้องไห้
มีมุมมันถ่ายรูปหลายมุมนะครับพี่น้อง นี่มันจะถ่าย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 
ถ่ายป่ะล่ะตุ้ยนุ้ย
เนี่ยเราไม่จวน
ฮะ
ถ่ายอยู่บ่
บ่
เก็บทุกรูปภาพส่งนะคะห้ามทิ้งนะคะ
เอายางคืนนี้ได้อละแม่
นี่คืนนี้ก็ได้นี่
รถเขาอยู่นี่
อ้อมไปนี่ถอดรถ
เออไปสันไป
อ้าว เราจะได้ถ่ายต่อไง
ตุ้ยนี่ยางอ้อมไปนี่
เอาโทรศัพท์ค่อยไหน นอนไป
ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วนะคะเอ่อแล้วนะคะท่านผู้ชมกำลังขึ้นเนินค่ะ แล้วก็หอบเอ่อแนวปลอกคอให้แม่ค่ะ
ขึ้นเลย
ปอกคอค่ะ
เขาเอิ้นเอียงก็แม่เฝือกใส่คอเด้เนาะ
ฮะเปลือกใส่คอ
เออนั่นแหละกำลังยางขึ้นเนินพี่น้องเทิงยางเทิงเซาค่ะแม่ <sighs> ฮ่าโอ้โห
อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งนั่นล่ะนี่ลานจอดรถค่ะพี่น้อง ผู้ใดขึ้นมาอั่นบ่มั่นใจยากนะครับ ขึ้นมาเด้อพี่น้องรถกันมีเกียร์นะรถเกียร์กระปุกนะคะ มันก็สั้นมันก็สั้นบ่สูงดอกพี่น้องแต่ว่าก็ผู้ใดขับบ่เก่งปานใดมันก็ขึ้นยากอยู่
สั้นอยู่ในรถรถตรงนี้รถข้างหน้า
ตัวนู้นนะคะ
ข้างหลังภาพได้นะ
ตัวนู้นนะคะ
ภาพได้นะ อันนี้คือเจอ
นะคะหมองขึ้นมา
เราเด็กๆเขากลับกันหรือยัง
ค่ะตรงที่ขึ้นมานะป้าขึ้นรถเพิ่นว่าเอานั่นแหละแม่นี่นะคะ ขึ้นมาก็ห่างๆกันด้วยนะคะ รถ
อุ้ยทำไมคลายจังเลยอ่ะ คลายไง
โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ เดี๋ยวขอลาไปที่ทุ่งมะกะเล็ดก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างสิไทยสเต็ปต่อจากนี้ให้เบิ้งอีกครั้งนะคะว่าเข้าไปใช้กันแน่เนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะช่องเอเลชาแนลกด subscribe คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ